ขอเหล้าเด็ดให้ข้อยจักโอ ขอเหล้าโทให้ข้อยจักจอก คนบ้านนอกข้อยอยู่บ้านหันมา เที่ยวงานบั้งไฟชุมแพ เมืองชุมแพก็จังหวัดขอนแก่น แก้มเป็นแว่นสาวเมืองชุมแพ โอ้ โอ้ โอ้
ชุมแพมีหม่องท่องเที่ยวอยู่บ่ หลายๆ คนสงสัย อำเภอชุมแพมีหม่องท่องเที่ยวอิหยังแหน่ มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่บ่ มีหม่องท่องเที่ยวอยู่ติ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ที่หลายๆ คนอาจจะยังบ่ฮู้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอิหยังแหน่ ถ้าให้เฮานึกถึงชุมแพ เฮาคงคิดพ้อเสือเผือกชุมแพในทันทีเลยล่ะครับ อำเภอชุมแพเป็นอำเภอที่กินพื้นที่ทรัพยากรการท่องเที่ยวไปหลาย ด้วยอาณาเขตพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาล ผมสิพามารู้จักกับพื้นที่ท่องเที่ยวอำเภอชุมแพครับ เริ่มจากเมืองโบราณโนนเมือง ผาพระนอนภูเวียง พื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอชุมแพ บ้านซับผักหนาม บ้านหนองจาน น้ำตกพะลานทอง ถ้ำลายแทง ถ้ำพญานาคราช วนอุทยานถ้ำผาพวง ผาแดง ถ้ำภูหลุบ รวมถึงผานกเค้า ที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ชุมแพครับ เนื่องจากอำเภอชุมแพเป็นอำเภอแม่ของอำเภอสีชมพู ก็บ่แปลกดอกครับที่คนสมัยก่อนมักสิบอกกับคนทั่วไปว่าเฮามาจากชุมแพ เพราะว่าชุมแพเป็นอำเภอใหญ่ที่คนรู้จักหลาย ถ้าเฮาบอกว่ามาจากชุมแพ คนสิอ้อในทันทีเลยล่ะครับ ซึ่งในยุคก่อนๆ ก็เป็นแบบนั้นอีหลี ก่อนที่ตำบลสีชมพูจะได้แยกจากอำเภอชุมแพเป็นกิ่งอำเภอสีชมพูในปี พ.ศ. 2508 และได้ยกเป็นอำเภอสีชมพูในปี พ.ศ. 2512 จึงถือว่าสีชมพูกับชุมแพเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันครับ แต่พื้นที่บางส่วนทรัพยากรธรรมชาติ พื้นที่ท่องเที่ยวของอำเภอชุมแพมีหลายครับ และหลายๆ คนอาจจะยังบ่รู้จัก เนื่องจากพื้นที่เมืองชุมแพกับเขตปกครองของอำเภอชุมแพนั้นไกลกันหลายครับ เฮ็ดให้การดูแลพื้นที่นั้นบ่ทั่วถึง มื้อนี้ผมสิพามารู้จัก เริ่มจากสถานที่ใกล้ๆ ตัวเมืองชุมแพก่อนเลยครับ ผาพระนอนพุทธไสยาสน์บนยอดเขาภูเวียง มื้อนี้ผมก็นัดกับอ้ายเมามิซูนะครับ เจ้าของเพจชุมแพพาเลาะ สมาชิกของเฮาในมื้อนี้ก็มีทั้งเบิดห้าคนครับ สิพามาเที่ยวทำความรู้จักกับผาพระนอนอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ ระยะทางขึ้นภูในแนวดิ่งที่ทางขึ้นชันหลาย ระยะทางประมาณ 1.2 กิโลเมตรครับ ถ้าเฮาขึ้นในทางอ้อมสิบ่ชัน แต่ระยะทางสิอยู่ประมาณ 3-4 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ เฮาสิได้ชมกับความงามธรรมชาติระหว่างทาง สำหรับสายลุย แต่มื้อนี้ผมสิพามาขึ้นทางในแนวดิ่งเลยครับ ทางชัน เพราะว่าเฮามีเวลาบ่หลาย เพราะกว่าเฮาสิรวมตัวกันได้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วครับ เฮาเริ่มเดินจากจุดเริ่มต้นในพื้นที่วัดผาพระนอน เดินตามเส้นทางที่มีสายสิญจน์โยงยาวไปตลอดเส้นทางครับ เฮาบ่ต้องย้านว่าสิหลงทางเลย ระหว่างทางเดินมีน้ำตก น้ำไหลลงตามฮ่องภู เฮาสิได้สัมผัสกับบรรยากาศชมธรรมชาติ แวะนั่งพักจุดชมวิว กินบักกอกแก้เมื่อย ก่อนที่เฮาสิเดินมาถึงบันไดทางขึ้นอย่างเหนื่อยหอบแบบทุลักทุเลเลยครับ เห็นบันไดทางขึ้นหน้าผาที่สูงชัน อ้ายเมาบอกกับผมว่า จุดนี้เคยมีคนตกลงมาตายแล้วสองคน เพราะว่าความประมาท เฮาไต่ขึ้นบันไดไปจะมีกับแผ่นไม้กระดาน พาดทางเดินอย่างผุพัง อยากฝากพี่น้องที่มาเที่ยวสักการะเรื่องความสะอาดนำเด้อครับ ผมเจอกับขยะขวดน้ำจำนวนหลายเลยครับ แต่เฮาก็ซอยกันเก็บมาเผาบ้างแล้ว ในครั้งหน้าอาจสิได้จัดทริปอาสาทำความสะอาดพื้นที่กันครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งความงามวิจิตรงดงามของพระพุทธรูปแกะสลักปางไสยาสน์ครับ บนเขาหินทราย ณ ยอดเขาภูเวียง ที่อยู่ในพุทธศตวรรษที่ 14 ก็ราวประมาณ 1,200 ปีมาแล้วครับ พระพักตร์ใบหน้ามีความสวยงามสมส่วน จารึกตัวหนังสือที่อยู่ทางทิศตะวันตก อักษรปัลลวะเขียนว่า ชาวเมืองตะวันออกได้มาที่นี่แล้ว หลังจากที่ชมความงามของผาพระนอน พระพุทธรูปปางไสยาสน์แล้ว ผมสิพาพี่น้องเดินสำรวจพื้นที่เพิงถ้ำที่อยู่ใกล้ๆ กัน ระหว่างนั้นให้ทีมชุมแพพาเลาะเตรียมอาหาร กางทาร์ปเพื่อกันฝนรอนะครับ ระหว่างนั้นผมก็ได้เดินลงไปสำรวจเพิงถ้ำข้างล่าง ที่มีฝูงค้างคาวแม่ไก่ราว 30 ตัวได้ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยครับ ผมจะบ่ลงไปเดินบนพื้นข้างล่างแน่นอนครับ เพราะไอ้เมาบอกว่าพื้นข้างล่างมีแมงมุมพิษอยู่หลาย และเฮาก็บ่ควรเสี่ยง เพราะอาจจะมีงู เพราะถ้าโดนงูกัด คงได้ตายก่อนไปถึงหมอแน่นอนครับ เดินชมบรรยากาศโดยรอบบนยอดภูเวียง ชมธรรมชาติก่อนที่เฮาสิพักกินข้าวพูดคุยกัน เวลาก็ล่วงเลยมาถึง 5 โมงแลงแล้วครับ พวกเฮาจึงเร่งฝีเท้าในการลงจากภู และนี่คือพื้นที่ท่องเที่ยว พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่สักการะขอพร ในพื้นที่อำเภอชุมแพครับ